ยืนยันการแลกเปลี่ยนนะผมเราก็ได้แล้วครับ Evil Spirit Glove นะครับผมถุงมือที่ได้รับชัยชนะจากพ่อค้าเด็กเวรมา ห้า เอ็ม นะครับผม เทพทู ดอท คอม เว็บซื้อบัตรเติมเงินออนไลน์ราคาพิเศษท่านผู้ชมสามารถเข้าเว็บผ่านลิงก์นี้ได้คุณได้บัตร Kamonway ได้ค่าขนม สวัสดีครับกลับมาเจอกันอีกครั้งนะครับผมไอซ์จาก YouTube Kamonway นะครับผมวันนี้นะฮะเราจะมาทำถุงมือ Evil Spirit Glove กันนะครับผมอย่างที่รู้กันหลายๆคนว่าผมเล่น เอส ซี สาย Auto Spell อยู่นะครับผมและตอนนี้กำลังเลเวลหนึ่งร้อยสิบแล้วนะครับอยากได้ถุงมือ Auto Spell มาใส่นะฮะดังนั้นวันนี้เราเลยจะพาไปทำกันนะครับสำหรับใครที่เข้ามาดูครั้งแรกนะผมก็อย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเวลามีคลิปใหม่ๆเนี่ยจะได้เข้าฟีด YouTube ครับอ่าสำหรับถุงมือนะครับผมถุงมือเนี่ยชื่อว่า Evil Spirit Glove นะฮะนี่ครับอันนี้คือหน้าตาของมันนะครับผมความสามารถของถุงมือนี้นะฮะ Max เอช พี บวกสองร้อย Max เอช พี บวกห้าร้อย ผมสามารถใช้สกิล Fiber Lock Level หนึ่งได้เมื่อโจมตีมีโอกาสใช้สกิล Kimi Confuse Heart ใส่ศัตรูได้นะผมซึ่งไอ้ Kimi Confuse Heart เนี่ยมันประกอบด้วยสี่สกิลนะฮะนั่นก็คือ Force Diver Physic Wave Mystical Amplification นะครับผมหรือว่าสกิลเพิ่มความแรงเวทของไฮวิสานั่นแหละแล้วก็ Dazzle ก็คือ Scream นะฮะก็เป็นสี่สกิลที่ติดมากับถุงมือนะครับผมซึ่งมันเป็น Auto Spell ที่ทำให้เราแบบออกสกิลต่างๆได้มากขึ้นอ่ะโดยเฉพาะ Physic Wave อย่างเงี้ยโอ้โหแรงเลยนะฮะ ก็ราคานะครับผมถุงมือเปล่าๆอยู่ที่ สิบเก้า เอ็ม นะผมและที่ต้องการของผมก็คือนี่ฮะถุงมือใส่การ์ดมาร์ก้านะผมถูกสุดในพอนเทล่าอยู่ที่ตอนนี้ ยี่สิบสี่จุดห้า เอ็ม นะครับผมซึ่งผมก็ไปดูแล้วครับผมทำเองถูกกว่านะฮะดังนั้นวันนี้เราจะพาไปทำถุงมือ Evil Spirit Glove ด้วย ราคาที่ถูกกว่านะฮะก็ถุงมือนะครับผมจำเอาไว้นะฮะราคาอยู่ที่ ยี่สิบสี่ นะครับผมแต่เราจะเอาให้ถูกกว่านะครับ ในส่วนประกอบของการทำ Evil Spirit Glove นะครับผมมันจะประกอบด้วย สี่ อย่างนะฮะอย่างแรกครับผมอย่างแรกคือตัว Buddy Coin หนึ่งพัน อันนะฮะอย่างที่สองคือ Heart Mine นะครับหนึ่งอันแล้วก็ Kite Heart หนึ่งอันนะครับแล้วก็ Red Lantern หนึ่งอันนะฮะซึ่งเดี๋ยวดูราคาของแต่ละชิ้นกันดีกว่านะครับผม Buddy Coin นะฮะบอกต้องบอกไว้ก่อนนะครับผมไอเทมทุกอย่างที่เอามาทำตัว Evil Spirit Glove อ่ะ drop จากดัน Holo Toy Factory นะครับซึ่งเป็นดันเลเวลหนึ่งร้อยสี่สิบนะฮะใครที่จะเข้าไปก็เตรียมตัวดีๆแล้วกันนะครับผม Buddy Coin นะครับผมราคาอยู่ที่ สามพันแปดร้อย นะฮะ หนึ่งพัน อันก็ สามจุดแปด เอ็ม นะครับ อ่าเราก็ไปซื้อมาก่อนแล้วกันนะครับบอกแล้วทำให้ดูจริงๆนะครับผมเพราะว่า ซื้อแล้วมันแพงนะครับทำเอาง่ายกว่าอ่ะนี่ครับผมเราก็ซื้อเอาเลยนะครับผม หนึ่งพัน เม็ด ปั๊บเข้าไปสามล้านแปดนะฮะเรียบร้อยนะผมชิ้นต่อมาที่เราต้องได้ครับผมก็คือก็คือ Heart Mine นะครับ Heart Mine อยู่ที่สองล้านหกนะฮะเอาไปเดินไปเอานะครับผมสองล้านหกนะครับอ่ะซื้อมาครับผม Heart Mine สองล้านหกนะครับผมแล้วก็จะมีตัว Kite Heart นะฮะ Kite Heart อีกสามล้านห้านะครับก็นั่นแหละครับเอาร้านที่ถูกที่สุดนะครับผมอ่ะเรียบร้อยครับผมสามล้านห้านะฮะแล้วก็ตะเกียง Red Lantern นะครับผม Red Lantern อันนี้จะแพงหน่อยนะฮะ Red Lantern อยู่ที่ห้าล้านนะครับผมถามว่าทำไมมันแพง Red Lantern เนี่ยมันมีความสามารถในการมีโอกาสที่เมื่อเราฆ่ามอนจะ drop แอลกอฮอล์หรือว่าจะเป็นยาแดงยาฟ้า ซึ่งเอาไปทำยาแอดได้นะผมซึ่งตอนนี้ยาแอดก็ราคาลงมาระดับหนึ่งแล้วนะฮะก็ถือว่าทำให้ตะเกียงมันราคาถูกลงนิดหน่อยนะฮะ ก็ราคาอยู่ที่ประมาณห้าล้านห้านะครับโอเคซื้อตะเกียงมา อ่ะก็ได้วัตถุดิบมาครบแล้วนะครับเอาออกมาจากจดหมายด้วยโอเควัตถุดิบของเราก็ครบแล้วนะผมเป็น Buddy Coin หนึ่งพัน อันนะฮะ Heart Mine นะครับผม Kite Mine แล้ว Kite Heart แล้วก็ตัว Red Lantern นะครับผมจากนั้นนะฮะแล้วก็มาฟก้าอีกอันหนึ่งนะครับผมมาฟก้ามาฟก้าการ์ดนะครับผมอันนี้ ราคาอยู่ที่สี่ล้านห้านะครับผมมาฟก้าการ์ดทำให้ damage ของเวทธาตุไฟและธาตุดินแรงขึ้นนะครับอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะเราก็ไปสอยมันเลยนะครับ แหมเมื่อกี้มันมีสี่ล้านอยู่นะผมแต่สอยไม่ทันนะครับ อ่าได้สี่ล้านห้าก็โอเคนะฮะอ่านี่ครับผมสี่ล้านห้ามานะครับผมรวมนะครับผมเรามาดูรวมราคากันดีกว่านะครับผมตัว Buddy Coin นะผม สามจุดแปด เอ็ม นะฮะตัว Heart Mine นะผม สองจุดหกห้า เอ็ม นะฮะแล้วก็ตัว Kite Heart นะผม สามจุดห้า เอ็ม Red Lantern ห้าจุดห้า เอ็ม แล้วก็ Mafka นะครับผม สี่จุดห้า เอ็ม นะครับรวมแล้ว สิบเก้าจุดเก้าห้า เอ็ม นะครับผมถ้าเทียบกับราคาของ Spirit Glove นะฮะราคา Evil Spirit Glove ในตลาดที่ใส่ Mafka แล้วนะครับผมราคาอยู่ที่ ยี่สิบสี่ เอ็ม นะครับผม ดังนั้นนะครับผมเราทำเองนะฮะจะถูกกว่าราคาในท้องตลาดประมาณประมาณ ห้า เอ็ม นะครับผมก็ถือว่าห่างกันเยอะมากนะฮะดังนั้นนะครับใครที่จะซื้อ Evil Spirit Glove นะครับผมแนะนำให้ลองเช็คราคาแบบวัตถุดิบก่อนนะผมว่าทำแล้วเราถูกกว่าไหมนะครับผมถ้าทำแล้วถูกกว่าทำเองครับผมเดี๋ยวเราไปทำกันดีกว่านะครับผมก็เอาของมาไว้ในตัวให้หมดนะครับผมจากนั้นนะฮะก็วาร์ปไปอดิบาลันนะครับอ่ะวาร์ปคาฟ้าไปจะวาร์ปไปอีสลูดก่อนก็ได้แล้วค่อยวาร์ปต่ออดิบาลันนะครับอ่ะจากอีสลูดนะครับผมวาร์ปต่อไปอดิบาลันจากอดิบาลันนะครับผมเดินขึ้นมาด้านบนนิดนึงนะฮะ ปึ๊บเดินขึ้นมา เดินขึ้นมาเลยเดินขึ้นมาเลยนะครับผมจะเจอกับลุงซานต้าคนนี้คุยกับลุงซานต้านะผมเรียกว่าไปลูตี้อ่าเมื่อมาถึงแม่พิมะตรงนี้นะครับผมก็ขึ้นไปที่จุดแดงด้านบนเลยเราจะเข้าไปที่เมืองลูตี้กันเมื่อมาถึงเมืองลูตี้หรือเมืองหิมะนะครับผมให้วิ่งไปที่มุมขวาบนนะฮะขวาบนสุดเลย อือหือเมื่อกี้เหรียญ สามพันแปดร้อย อันนี้เหรียญ สามพัน นะถูกกว่าเมื่อกี้อีกนะฮะ โอเคเมื่อมาถึงเมืองลูตี้นะผมก็วิ่งขึ้นมามุมขวาบนนะฮะตรงนี้เป็นทางเข้าดัน Horror Toy Factory นะครับผมดันเลเวลหนึ่งร้อยสี่สิบนะฮะ ก็วิธีการแลกถุงมือนะผมก็คุยกับนี่นะฮะตัว วาแกนนะฮะคุยกับเขานะครับผมเลือกค่าอยากได้ Evil Spirit Glove ปุ๊บนี่เขาก็บอกว่าต้องใช้เหรียญ หนึ่งพัน อัน Heart Mine Kite Heart แล้วก็ Red Lantern นะครับผมเพื่อสร้างอ่ะข้าจะแลกมันเดี๋ยวนี้ ปุ๊บ option ที่มีไว้จะหายผมก็คือพวก Curse My พวกอะไรพวกนั้นมันจะ off ได้แต่มันจะหายหมดนะครับช่างมันนะครับผมเลือกยืนยันการแลกเปลี่ยนนะผมเราก็ได้แล้วครับ Evil Spirit Glove นะครับผมถุงมือที่ได้รับชัยชนะจากพ่อค้าเด็กเวรมา ห้า เอ็ม นะครับผมเป็นชัยชนะที่สำคัญของเราสายประหยัดตังค์อย่างเรานะฮะอ่ะเดี๋ยวเราเอาไปให้ เอส ซี มันลองรีวิวกันดีกว่านะครับเอาละครับเดี๋ยวเราจะมา test มือใยกันนะครับผมซึ่งตัวที่ผมจะเอามารีวิวในครั้งนี้นะครับผมก็คือ Shadow ของเรานั่นเองนะฮะตอนนี้ เอฟ พี ดี อยู่ที่หนึ่งร้อยเก้าสิบสามนะฮะใส่มือใยเข้าไปหนึ่งข้างนะผมอีกอีกหนึ่งข้างยังเป็นตัวฮูกแดงอยู่นะฮะก็เป็นมือใยมัฟก้าแล้วนะครับก็ทำให้เวทมนต์ธาตุดินและธาตุไฟแรงขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับโอเคคุณสมบัติของ Evil Spirit นะครับผมก็เพิ่ม เอช พี เพิ่มอะไรพวกนี้ก็เพิ่มอยู่แล้วนะผมแล้วก็ Fiber Lock นะครับผมอยู่แท็บนี้ Fiber Lock อันนี้ วิธีการใช้ Fiber Lock นะครับผมมันต้องใช้ตัว Spider Web หรือว่าไอตัวใยที่ drop มาจากแมงมุมด้วยนะฮะซึ่งอันนี้มันเป็น skill กดใช้นะไม่ใช่แบบ auto spell นะผมก็คือเราถ้าอยากใช้ Fiber Lock ก็คือไปหาใยมาไว้ในตัวนะฮะแล้วก็กด Fiber Lock ใส่มอนนะครับอ่าแล้วต่อมานะผมเมื่อโจมตีนะผมไอคิมิ Confuse เนี่ยก็ประกอบด้วยสี่ skill อย่างที่เคยบอกไปนะผมก็จะมี Frost Diver Level สิบ Psychic Wave Level หนึ่งนะครับ Mystical Amplify นะฮะแล้วก็ตัว Scream นะฮะซึ่งโอกาสออกเนี่ยมากที่สุดก็คือตัว Frost Nova นะครับส่วน Psychic Wave กับอะไรพวกอื่นๆเนี่ยก็จะออกน้อยหน่อยนะฮะแต่ไม่เป็นไรผมเดี๋ยวเรามา test กันอันนี้คือ เอฟ พี ดี สูงสุดที่ทำได้ตอนนี้แล้วนะครับหนึ่งร้อยเก้าสิบสามนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะออกถี่แค่ไหนนะครับมาเดี๋ยวเรามาลองตีกันนะครับผมอันนี้เอามือใยล้วนๆนะฮะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ นี่คือ เอฟ พี ดี หนึ่งร้อยเก้าสิบสามแล้วนะครับ ยิงเข้าไปยิงเข้าไปตบปุ๊บปักปุ๊บปักอ่า Psychic Wave มานะครับผม Psychic Wave Psychic Wave เนี่ยประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อย นะครับผมคือมันออกมาประมาณสาม wave นะ หนึ่งพันเก้าร้อย หนึ่งพันเจ็ดร้อย หนึ่พันเก้าร้อย นะฮะถือว่าค่อนข้างสูงเลยนะครับผม damage ประมาณ หกพัน ได้อยู่นะครับแล้วก็ออกค่อนข้างบ่อยด้วยคือยิ่ง เอฟ พี ดี เราสูงเนี่ยตัว skill auto spell ต่างๆยิ่งออกดีนะฮะ นี่ครับ Frost Nova ออกรัวๆนะครับพอขึ้นหัวว่า Frost Nova บ่อยมากนะครับส่วน Psychic Wave เนี่ยก็ลองลงมานะฮะ เห็นไหมครับคือถ้าออก Psychic Wave ปุ๊บนี้ผมได้ damage ประมาณ หกพัน เลยนะ มาตีไข่เนี่ยปรับอ่ะแล้วก็ไอตัว Mystic Mystical Amp เนี่ยมันก็มีบ้างแต่มีน้อยฮะส่วนใหญ่จะเป็นพวกไม่ Frost Nova ก็ Psychic Wave นั่นแหละครับที่เห็นผลชัดนะฮะส่วนไอ้ตัว Scream นี่ไม่รู้เหมือนกันเพราะว่าไข่มันจะไม่ติดไม่ติด stun เราเลยไม่รู้ว่ามันออก Scream หรือเปล่านะฮะ อ่ะโอเคนะครับผมจากที่ดูนะครับผมมันค่อนข้างจะติดบ่อยนะสำหรับผมนะโอกาสติดค่อนข้างสูงครับผมเพราะว่ายิ่งเราติด เอฟ พี ดี สูงนะครับผมมันยิ่งติดง่ายสำหรับพวก auto spell ต่างๆนะฮะอ่ะแล้วเดี๋ยวใส่เต็มชุดกันนะครับ ใส่นี้เข้าไปนะฮะ ใส่ Shadow Spell เข้าไปนะฮะดูความอลังการของสายนี้นะผม damage ไม่แรงเน้นแสงสีเข้าไว้ ไปฮะ Duper Light Duper Light รัวๆนะครับ Frost Nova Duper Light เล็กอาเทนานะฮะ Meteor มาแล้วนะครับ Meteor มาแล้ว Psychic Wave อยู่ไหน มาแล้วฮะ ปุกปักปุกปักมาแล้ว คือบอกเลยรัวมากนะฮะ Psychic Wave มาแล้วนะครับผม Psychic Wave มาแล้ว คือมันช่วยเร่ง damage ของเราได้เยอะเลยนะครับผมตัวมือใยเนี่ย แล้วก็ตัวการมาฟก้านะผมจะทำให้ Meteor แรงขึ้นด้วยนะฮะ เพราะว่า Meteor เป็นเวทไฟนะครับผมการมาฟก้าที่เพิ่มความสามารถของเวทไฟ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็ช่วยทำให้ Meteor เราแรงขึ้น ยี่สิบเปอร์ด้วยนะฮะ ก็ถือว่าเป็น combo set ที่ดีมากๆอันนึงนะผม ส่วนใครที่อยากหาตัว Evil Spirit Glove มาใช้นะผมเลเวลมันใส่ได้ตอน หนึ่งร้อยสิบ นะฮะ ก็ หนึ่งร้อยสิบ ก็ลองไปหาดูนี่ครับผมเพื่อความมันนะฮะ อ่าแล้วก็เลเวล หนึ่งร้อยยี่สิบห้า นะครับผมจะมีอีกอันนึงที่ใส่ได้ก็คือ Alchemy Glove นะครับใส่ได้ตอนเลเวล หนึ่งร้อยยี่สิบห้า นะฮะ จะสังเกตว่าถึงเราเดินออกมานะครับผมแต่ถ้า Meteor ยังอยู่ Duple Light มันก็ออกได้นะฮะ ดูฮะตัวอยู่นี่นะครับผม แต่เวทมันลงเรื่อยๆนะฮะ ดูครับผมกระดึบออกไปออกไปสิลูกออกไปว่าอ่านี่เห็นไหม เห็นไหมตัวอยู่นี่แล้วแต่เวทมันยังลงอยู่นะผม auto spell มันเลยออกมาด้วยนะฮะนี่นะฮะ damage หลักร้อยแสงสีหลักล้านของเรานะครับ Shadow Chaser นะฮะเอาละครับก็คลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้แล้วกันนะผมถ้าใครอยากลองดูก็ลองไปหาดูว่าเทียบราคาระหว่างทำเองกับซื้อนะผมว่าอันไหนมันถูกกว่ากันนะครับจะได้ไม่ซื้อของแพงเกินไปนะครับผมโอเคครับคลิปนี้ก็ไว้เท่านี้แล้วกันนะผมก็อย่าลืมกด subscribe YouTube Kamonway ด้วยนะครับเวลามีคลิปใหม่เนี่ยจะได้เข้าฟีด YouTube ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ